สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิบสอง สิงหา channel ครับ วันนี้พามาชมย้อนย้อนหลังการตัดแต่งกิ่งนะครับ ที่มีสองยอดประธานครับ ที่ผมตัดไปเกือบสองเดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับ หลังตัดเกือบสองเดือนครับ อีกไม่กี่วันก็สองเดือนครับ ย้อนชมได้ครับ คลิปที่ อี พี ห้า ครับที่ผมตัด นี่ครับ ตัดแล้วเป็นอย่างไรครับ ยอดเขาจะ นี่ครับ มียอดประธานเดียวเขาจะสวยครับ นี่ครับ ทรงเขาจะแตกยอดขึ้นดีเลยครับ ถ้ามียอดเดียวครับเขาก็จะพุ่งครับ แนะนำครับ ถ้าเป็นสองยอดกิ่งง่ามมันกระติกเนี้ย ต้องตัดออกนะครับ เกินสี่สิบห้าองศาครับผมตัดแล้วก็ได้ ยอดที่สวยออกมาครับ นี่ครับ ตอนที่ตัดนะเขาเท่ากันเลยนะครับ กิ่งเตี้ยเขาเท่ากับกิ่งนี้เลยครับ นี่ครับ ผลของการตัดยอดครับ เกือบสองเดือนครับนี่ครับ ย้อนย้อนชมคลิปได้ครับ คลิปที่ อี พี ห้า ครับที่ผมตัด ความแตกต่างยังไงครับ นี่ครับ มาบอกมือใหม่ครับเพื่อนๆใน YouTube ครับ นี่ครับ หลังตัดยอดได้เกือบสองเดือนครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะครบจะเข้าสองเดือนครับ นี่ครับ สวยครับ นี่ครับ ที่จริงเขาจะมีคู่นะครับ ยอดเขาจะมีคู่มาเลย ถ้าขืนเราปล่อยไว้ต้นใหญ่มาเขาก็จะเบียดกันครับ ความคิดผมนะครับ ต้องให้เขาเหลือกิ่งเดียวครับ ยอดเดียว นี่ครับเหตุผลทำไมผมถึงตัดออกครับถ้าใครอยากชมคลิปที่ผมตัดครับ คลิปที่ อี พี ห้า ครับ ย้อนชมได้ครับ ในช่องของผมครับ ช่อง สิบสอง สิงหา channel ครับ ประมาณนี้ครับ ให้ดูเต็มๆครับ พอตัดแล้วก็จะพุ่งครับ ต้นเขาจะสวยครับ ตรงเสมอเลยครับ ต้องแต่งเรื่อยๆครับ นี่ผมก็แต่งอีกครับ ถ้ามีเวลาผมก็มาแต่งอีก อันไหนที่ว่ามันไม่สวยผมก็ตัดทิ้งครับ ต้นกิ่งเล็กกิ่งน้อยครับ ไม่เอาไว้นะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ